อืม มันดูดได้จริงๆด้วย แล้วนมก็จะเข้าไป เมื่อกี้หนูกินเข้าไปใช่ไหม แล้วมันก็เข้ามาถึงตรงนี้เลย ก็กลายเป็นนิ่ม สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riah Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมากิน TimTamSlam ที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ก็การกิน TimTamSlam มันก็คือวัฒนธรรมการกินของวัยรุ่นที่เมืองนอกนะคะ เราก็จะมากินให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีก็คือ TimTamSlam ก็คือต้องมี TimTam นะคะ แบบนี้ แล้วก็เตรียมนม อย่างแรกก็เทนมนะคะ ใส่แก้วที่เตรียมเอาไว้ อืม ประมาณนี้ ต่อมาก็จะมาแกะเจ้าตัวนี้กันนะคะ แกะเลย อืม ได้แล้ว เริ่มมาอันหนึ่ง อันตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะกินด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ อืมแบบนี้นะคะ เราต้องตัดให้มันเป็นมุมแบบนี้นะคะ ทั้งบนทั้งล่างเพื่อที่จะทำมาเป็นหลอด ทำแบบนี้เลย ก็ดูด อืม มันดูดได้จริงๆด้วย แล้วนมก็จะเข้าไป เมื่อกี้หนูกินเข้าไปใช่ไหม แล้วมันก็เข้ามาถึงตรงนี้เลย ก็กลายเป็นนิ่มเมื่อมันนิ่มเราก็จะกินแบบปกติเลยนะคะ เราได้สัมผัสที่ดีมากๆนะคะ อันนี้หนูดูดนานมันเลยนิ่ม สรุปการกิน TimTamSlam นะคะ วิธีการกินก็จะคล้ายๆกับการกินโอริโอนะคะ แต่ว่า TimTamSlam ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างไปในการเป็นการดูดของโอริโอจะเป็นบิบชิมครีมจุ่มนมใช่ไหมคะ ซึ่งอันนั้นจะเรียกว่าโอริโอดังนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ กด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อันยอง